ฮะ ถึงแล้ว ฟาร์มแกะทหารช่าง
ไปดู
เป็ดห่าน บ่อเลี้ยงกบ
ไปทางไหนพี่
ปรากฏในวงบ่อ
เคยไปปะ
บ่อ
เฮ้ยนกป้องเป็ด
เลี้ยงปู ไก่แจ้สวยงาม ไก่เบตง กระต่ายฟาง ดูอะไรครับ ไหน
ปลาดุก กบ อันนี้ปลาดุก ดูกบเลย ไหนปลาดุกไหนลูก
ฟาร์มแกะทหารช่างนครสวรรค์ ผลหมากรากไม้ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ มีบ้านต้นไม้ด้วย บ้านต้นไม้โดนการทำของ คุณนะก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยู่ไหน
อ้วนอ้วน
อันนี้เร็ว
ฮะ กินเตี๋ยวปากหม้อ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
เจอลูกของยกซีบูครับ
ปวกขึ้นแล้วนะ
ย่านหัก นี่ยังล่ะจ๊ะ
น้ำเต้าน้ำเต้า น้ำเต้าปลูกอ้อยมีอ้อยด้วยนู่นนะ
ไป
ไปทางโน้นไปโน่นจะมีสระบัว
เห็นบ่
นี่อยากจะต้องนั่งเสาโฮม
วังมัจฉา
อ้ายพวกพ่อเลย ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกู
เตี๋ยวปากหม้อโบราณ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณฟาร์มแกะทหารช่าง นครสวรรค์เพิ่มเติม เกษตร102เกษตร102นี่ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณจานฟ้า5 บาทจานชมพู10 บาท จานแดง15 บาท น้ำซุป น้ำใส30ต้มยำ45
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
นั่งรอกัน
กินไหม
เป็นแบบนั่นน่ะ
เป็นใส่พานลูกเป็นใส่พานลูก
กินไหมครับ นี่โบราณใช่ไหม
ก็ได้อยากกินดอกเป็น
เดี๋ยวจะวางตรงตัวรางแล้วเหมือนจะวนให้หนูหยิบเอาเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
นี่
พ่อยังไม่มา
สนุกแน่ สนุกแน่ เหมือนแน่ ว่าแม่ไปนั่ง
ด้านบนก่อนได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวรุ่นใหม่
นี่เดี๋ยวกินให้สามเลย เออโอเค หายนะ หาย
วนแหน่ไร
กดละ
แน่เลย
เมื่อกี้อีกสไป ดีเนี่ยต่อสไปได้ นี่รอน้ำมะพร้าวหมดแก้ว
มันลอย
มันลอยน้ำ
นั่งได้เลยค่ะ 10 บาท กุ้งหมึกนี่ก็15 บาท ทุกจานจะมีสองตัวเอามาใส่ทีละ
มันไม่พูดเดียวอ่ะ
ก็นี่แหละเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ครับแต่
ใช่มานี่
แต่เส้นเนี่ยมันไม่เหมือนที่ทั่วไปตัวนี้มันจะมีเส้นมีไส้ด้วย
เป็นเส้นมีไส้ลูก
ก็จะใส่เป็นรางอย่างเงี้ยค่ะอย่างเราคนที่เขาทานค่ะเขาก็จะเทใส่ในน้ำซุปเอามากินกับน้ำซุป
เอาอะไรเพิ่ม
ก็เอาต้มยำเอาต้มยำเอาน้ำต้มยำน้ำซุปต้มย
ของตาต้มยำ
อืมก็ได้
เด็กๆเหรอครับเด็กๆเอาอะไร
ต้มยำ
ลองกินดูลูกลองกินดู
อร่อยนะน้ำใส
ไปนะอย่าไปนะ
เอาน้ำตก
เออมีต้มยำกับน้ำใส
ำเอาผมเอาต้มยำมาแล้วกัน
น้ำใส
เอาน้ำใสใช่เอาน้ำใสหรือต้มยำลูก
น้ำใส
น้ำใสสองยายอะเอาน้ำใสสามแล้วก็ต้มยำสาม
อย่าไปจับอย่าไปจับมันเป็นน้ำไหล ความตังมา
ตกแต่งสถานที่
เอาน้ำมะพร้าว
น้ำเดี๋ยวเชิญตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ
น้ำเย็น
แม่สั่งให้แม่สั่งให้เลยนะ
เฮ้ยของใครว่าแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของเขาเนี่ยละทอ
หยิบถ้วยหยิบถ้วย มันจิขวมลงน้ำเออ อันนี้นะอันนี้ไม่ยัง
อ่า จิ้มเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว อันนี้ของใคร
เครื่องปรุงอ่ะ
ใครสั่งอะไรไว้
บลู
ฮะ
แม่สั่งให้
จะมีกุ้งมีหมึก
เออ
ก็มีปูอัดหมูสับครับ
ใส่น้ำปลา
หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยลูกของเราตรงนั้นหรอมั้ง
เอา
กินลูก
เอาเลยเอาเลยไอ้จอยนี่
กุ้งก็สูงกว่า
เดี๋ยวจอยน้ำยังไม่มา
ใช่กินกับน้ำไม่ได้กินกับน้ำปลา
อย่าเปล่าอย่าเปล่า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ใจเย็น
รอน้ำซุปก่อน
กินได้กินได้แซ่บปะแซ่บปะครับ
กินข้าว จิ้มดิจิ้มดิ แซ่บ หยิบเอาน้ำตาหยิบเลย
หมดรางได้เลยค่ะเก็บโต๊ะให้ลูกค้าหน่อยค่ะ
โคตรแซ่บเลย
แซ่บเลย น้ำเร็วๆหน่อยใส่หมดแล้ว
ลูกมัน
ไม่เห็นตอนหมดคนน้ำแล้ว ยกมาเลยลูกยกมาเลยสั่งมาสั่งสั่งสั่งก็ยกมาเลย
ปูอัดสอง
ไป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  ไปกินแบบญี่ปุ่น
แปดจานนับจานมาด้วยเอาจานมานะไม่แปดจาน
นี่เหรอ
เอาน้ำอะไรน้ำแข็งน้ำแข็งใส่แก้วเลย อ่ะเอมเอาน้ำข้นนะ เอมน้ำข้นใช่ไหมน้ำใสสองน้ำข้นหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
ยำใช่ไหมคะค่ะต้มยำ
เฮ้ยน้ำซุปพ่อมาแล้วเว้ย
พี่ดำครับต้มยำ
น้ำใสสองต้มยำหนึ่ง
ใสสอง
ตรงนี้ลูก
น้ำใสไหม
คะ ใช่ใช่ใช่ เอามาเลยนะผักไส้ผักไส้หวานไส้กุ้งเอามาเถอะ พาลูกสาวมาไง
แม่เอาน้ำ
แม่เอาน้ำส้มก็ได้ไม่ยายนะน้อง
อืม
นี่กำลังนี่บอลลูกไหม
ข้างล่างดีกว่า มาเดี๋ยวแม่ยกมาให้
กินเพิ่มกับกินเอากินกับกิน เอาสบายโลครับกูบา
อันนี้นั่งกินกันตา
แม่นั่งกิน
ไปแล้วนะจ๊ะ
อร่อย มันหวานหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นไส้ผัก
กุ้งปูอัดมาแล้วค่ะ
เขาปรุงอะไรมั่ง เครื่องปรุงมีอะไรมั่ง
แล้วต้อง
ชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนลูก
กินก๋วยเตี๋ยว กินที่ก๋วยเตี๋ยวแน่เลย
ชิมก่อนเลย
ของไม่เคยอ่ะ
ยำปลาหมึกอย่างเดียวมีไหมได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
เอายำปลาหมึก
ปลาหมึกอย่างเดียวค่ะ
นี่เปอร์เซ็นต์มันอ่ะ
เอาโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
สักครู่นะคะคุณ
อร่อยไหมอร่อยไหมโชว์โชว์โชว์
มาแล้ว
กุ้งมาปูอัดมาแล้ว
นี่นะ นี่
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ตาขี้เอากระหลาดแล้ว
ปรุงนี่ลูก
หมู
กินหมดไหมเนี่ยลูก
เป็นไงครับ ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ยำอะไรนะ ก็เดี๋ยวต้มยำยังไม่มา
อืม
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อร่อยไหมแม่
แซ่บบอแซ่บบอถามกันแซ่บบอ
แซ่บบ่แหละ
แซ่บบอ
อร่อยจังเลยโชเล่ยังไง
เอาไส้อะไรสั่งไส้ปูอัดเอาไส้หวานไส้ผัก
ดูท่าแล้วมีอะไรก็ใส่มา
ท่านไม่กันนะ
หมูสับเหรอไส้หมูสับมีเหรอ
อันนี้ลูกมาจากไหนจ๊ะ
มีเนี่ยมีไส้หน่อไม้ไส้ข้าวโพด
ค่ะมาจากไหนจ๊ะมาชื่อแม่เฟิร์นค่ะ
แม่เฟิร์นนครสวรรค์นี่แหละครับ
อ๋อ จานฟ้า ไส้หมูสับนะ ไส้หมูสับเอาไส้กุ้งไหม
กุ้งเรา
ยำ
สั่งยำกุ้ง
ยำกุ้งสด
กุ้งสดได้ครับ
แล้วก็ยำปลาหมึกอย่างเดียว
ได้ครับ
ค่ะสองจาน
ครับ
หมูสับ ใส่อะไรก็กุ้งใช่ไหมไส้กุ้งไส้ปูอัดไส้ปลาหมึกอ่ะ แล้วก็ไส้หวานแล้วก็กุ้ยช่าย ไส้อะไรนะ เหมือนกัน